เรียนท่านผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอน มหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านวิทยากร ท่านผู้เข้ารับการสัมมนา ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่รับเชิญให้มากล่าวเปิดการสัมมนาในวันนี้ อย่างที่ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าวิกฤตโรคระบาดทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายมิติ โดยเฉพาะการศึกษา ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สถาบันการศึกษาจะต้องมีการปรับตัว และพัฒนาให้เกิดการสร้างการเรียนรู้กับผู้เรียนให้มากที่สุด ด้วยสถานการณ์ที่การจัดการเรียนการสอนแบบเดิมทำไม่ได้ ทั้งอาจารย์และนักศึกษาต่างก็ต้องมีการปรับตัวด้วยการใช้เทคโนโลยี การใช้นวัตกรรมการเรียนการสอนที่แตกต่างจากเดิม สถาบันการศึกษาจึงต้องมีการปรับตัว ทั้งในด้านหลักสูตรที่จะตอบสนองต่อผู้เรียนและผู้ประกอบการ ดังนั้นมหาวิทยาลัยขอนแก่นจึงได้มีการนำเสนอแนวทางหรือแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงการจัดการศึกษา ทั้งการเรียนการสอนและการเรียนรู้ในระดับอุดมศึกษาปี 2565 ที่ตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงของการศึกษาไทย ในยุคที่ต้องนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ มาปรับใช้กับกระบวนการจัดการเรียนการสอน และปรับหลักสูตรที่สอดคล้องกับรูปแบบของการเปลี่ยนแปลง โดยมีหัวข้อที่สำคัญอย่างน้อย 6 ประเด็นดังนี้ 1. กรอบทักษะใหม่ที่สถานประกอบการและสังคมต้องการ 2. แนวโน้ม รูปแบบและวิธีการจัดการเรียนรู้ในระดับอุดมศึกษา 3. Education Technology Trends in 2022 4. Learning Space for Future Higher Education 5. Learning Resources for Digital Future Learners และ 6. Skill Set ใหม่ที่จำเป็นสำหรับอาจารย์ในระดับอุดมศึกษา การสัมมนาในครั้งนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้รับเกียรติจากวิทยากรจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยและมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่มาให้ความรู้เพื่อให้เกิดความเข้าใจในแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงด้านการจัดการศึกษาของไทยในปี 2565 เพื่อให้เกิดการเตรียมความพร้อมทั้งในด้านของหลักสูตร ความพร้อมของอาจารย์ ความพร้อมของรูปแบบการจัดการเรียนการสอน และความพร้อมของเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเรียนการสอนให้มีความสอดคล้องกับสถานการณ์ ผมขอถือโอกาสนี้ขอบคุณท่านวิทยากร ขอบคุณศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอน และขออวยพรให้การจัดสัมมนาในวันนี้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการสัมมนา Trends Transforming the Higher Education Outlook in 2022 ขอบคุณครับ ครับสำหรับหัวข้อที่ทางคณะผู้จัด ได้ขอให้ผมมาแสดงทัศนะเพื่อแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกับท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาและก็วิทยากร จะเป็นหัวข้อปฏิรูปประเทศไทยด้วยอุดมศึกษาเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน ก่อนอื่นผมต้องเรียนว่า ความสำคัญของอุดมศึกษาเนี่ยก็คือการเป็นสถาบันที่สร้างคนหรือสร้างทรัพยากรมนุษย์ให้กับประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากต่อการพัฒนาอนาคต ที่ยั่งยืน ของประเทศไทย ทุกท่านคงนึกออกนะครับว่า เราเคยได้ยินการยกตัวอย่างประเทศสิงคโปร์ ว่าเกาะสิงคโปร์นั้นเป็นเกาะที่ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติ แต่สิ่งที่ทำให้สิงคโปร์เจริญ แล้วก็กลายเป็นประเทศที่มีอำนาจการแข่งขันเป็นอันดับต้นๆของโลกนั้นก็คือทรัพยากรมนุษย์ ฉะนั้นทรัพยากรมนุษย์ก็ต้องเกิดจากการศึกษาฉะนั้นสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยจึงมีบทบาทที่สำคัญมากต่อการพัฒนา สำหรับประเทศไทย ต้องกลับมาดูว่าประเทศไทยเราต้องการอะไร จากสถาบันอุดมศึกษา ผมคิดว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นอุดมศึกษาไทยเนี่ยก็ได้ผลิตทรัพยากรมนุษย์จำนวนมากเข้า มาทำงานในระบบช่วยพัฒนาประเทศในหลายด้าน แต่สิ่งหนึ่งที่ เราถูกมองก็คือ เราผลิตคนที่มีความชำนาญอย่างมากในการใช้เทคโนโลยี ขอให้เรามีคู่มือ เครื่องกลเครื่องจักรที่ยุ่งยากซับซ้อน บัณฑิตของเราก็สามารถใช้ได้เป็นอย่างดี แต่สิ่งที่เราขาดก็คือขาด บัณฑิตหรือผลผลิตที่จะไปสร้างเทคโนโลยี เพราะสิ่งที่สำคัญคือการที่เราจะทำให้ประเทศของเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนเนี่ย แล้วก็พ้นจากประเทศกับดักรายได้ปานกลาง คนของเราเนี่ยจะต้องไม่ใช่เป็นผู้ใช้เทคโนโลยีเป็นหลัก คนของเราจะต้องมีส่วนในการ สร้างเทคโนโลยีสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เพิ่มคุณค่า จึงจะทำให้รายได้เฉลี่ยของ ต่อหัวของประชากรไทยนั้นเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่า เราจะต้องผลิตบัณฑิตที่สามารถ คิดเป็นคืออย่างไรก็คือสามารถคิดวิเคราะห์ สามารถสังเคราะห์ความรู้ได้ มีความคิดเริ่มสร้างสรรค์ บัณฑิต ที่มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์คิดริเริ่มสร้างสรรค์ได้เท่านั้น จึงจะสามารถไปเป็นผู้นำในการพัฒนาสังคมในด้านต่างๆสามารถเป็นผู้นำในการสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆให้กับประเทศ สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าสูงๆที่จะนำมาซึ่งรายได้ให้กับประเทศแล้วก็จะทำให้ค่าเฉลี่ยของรายได้ของประชากร นั้นสูงขึ้นอันนี้ทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้ว การที่จะทำให้บัณฑิต หรือเราจะสอนให้นักศึกษาของเรารู้จักคิดมากกว่ารู้จักความรู้เนี่ยนะจะต้องทำอย่างไรนั่นก็เป็นโจทย์ที่ผมคิดว่าทุกท่านคงจะต้องคิดค้นหาคำตอบ ที่สำคัญในความคิดของผมก็คือว่า เราจะต้อง สอนให้นักศึกษาของเราเนี่ยสามารถคิดนอกกรอบได้การคิดนอกกรอบเนี่ย ผมยกตัวอย่างเช่นเมื่อประมาณปี 2531 ผมได้มีโอกาสเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นที่เมืองโอซาก้า แล้วก็ได้ไปเยี่ยมอุทยานวิทยาศาสตร์ของเขา ตรงด้านหน้าของอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ย มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งที่เขาให้ พวกเราซึ่งเป็นแขกเนี่ยไปหยุดรอนะเจ้าภาพเขาจะมาต้อนรับตรงนั้น ผมมองเผินๆเนี่ยมองว่ามันเป็นต้นเฟื่องฟ้าเหมือนเฟื่องฟ้าเมืองไทยที่เขามีซุ้มนะ แต่พอเข้าไปอยู่ใกล้ๆแล้วมัคคุเทศก์เขาแนะนำเขาบอกต้นนี้คือต้นมะเขือเทศ แต่มันเป็นต้นมะเขือเทศยักษ์ สูงเท่ากับต้นเฟื่องฟ้าที่เป็นพุ่มไม้ใหญ่ๆที่เราคุ้นตาในเมืองไทย และลูกของมะเขือเทศนั้นใหญ่มาก แต่มะเขือเทศต้นนี้รากนั้นอยู่ในน้ำลอยอยู่ในน้ำนอกจากนี้ทางวิทยากรเขาก็ได้บรรยายในเซสชั่นต่อๆมาว่า ในช่วงปี 2031 ที่ผมไปญี่ปุ่นนั้นเนี่ย เขาบอกว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ย หลังจากแพ้สงครามโลกครั้งที่2ประเทศญี่ปุ่นจะต้องมีการปรับตัวจะต้องมีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจขนาดใหญ่เพื่อจะฟื้นฟูประเทศ ตอนนั้นสิ่งที่ญี่ปุ่นคิดก็คือเขาจะต้องเลียนแบบเทคโนโลยีจากต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่เจริญกว่าเช่นสหรัฐอเมริกาหรือยุโรป คนญี่ปุ่นทำทุกอย่าง ที่จะลอกเลียนแบบ แม้กระทั่งการ ที่เราได้ยินข่าวว่ามีการกลืนไมโครฟิล์ม จากต่างประเทศแล้วก็มาถ่ายแล้วก็ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เอาสูตรต่างๆเหล่านั้นมาเป็นของตัวเอง มัคคุเทศก์บอกว่าตอนนี้ญี่ปุ่นทำครบหมดแล้ว แล้วเขาก็เท่าทันประเทศที่เจริญแล้วหมดแล้ว แล้วญี่ปุ่นจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร ก็แปลว่าญี่ปุ่นเองตอนนี้ไม่สามารถพึ่งพิงเทคโนโลยีต่างชาติได้อีกแล้วเพราะเรียนรู้เท่าทันคนอื่นหมดแล้ว สิ่งที่ญี่ปุ่นจะต้องทำต่อไปก็คือการสร้างเทคโนโลยีด้วยตนเอง แล้วสิ่งที่ญี่ปุ่นต้องคิดที่จะทำก็คือการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปการศึกษาครั้งใหญ่ นั่นก็คือการทำให้คนญี่ปุ่นเด็กญี่ปุ่นนั้นสามารถคิดนอกกรอบไม่ติดในกรอบเดิมๆเขายกตัวอย่างเช่น ในการออกข้อสอบของนักเรียนเนี่ย จะไม่เป็นข้อสอบที่มีคำตอบที่ถูกเพียงข้อเดียวหรือ one best answer อีกต่อไป ยกตัวอย่างเช่น คำถามว่า เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึงจะเกิดอะไรขึ้น คำตอบจะมีหลากหลาย ที่ถูกต้องเช่นหิมะจะละลายจะมีดอกไม้ผลิจะมีต้นไม้งอกขึ้นมาจากพื้นดิน คำตอบเหล่านี้ก็คือเป็นคำตอบที่สอนให้เด็กนั้นคิด มีหลายคำตอบไม่ใช่คำตอบถูกเพียงข้อเดียว อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่ง เพราะในอุดมศึกษาของไทยเช่นเดียวกัน การที่ปัจจุบันนี้อุดมศึกษาของไทยเราส่วนใหญ่นะฮะ ยังเป็นการสอน เป็นการบอกเล่าความรู้จากอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิถ่ายทอดไปยังนักเรียน นักศึกษาก็พยายามจดและจำให้ได้ ว่าอาจารย์สอนอะไรแล้วก็มาสอบมาตอบคำถามของอาจารย์ตอนสอบกลางภาคหรือสอบปลายภาค สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะสร้าง บัณฑิตส่วนใหญ่ให้สามารถคิดเป็นวิเคราะห์เป็นคิดริเริ่มสร้างสรรค์ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงการจัดการศึกษาของเราอย่างขนาดใหญ่ เพื่อทำให้ ทรัพยากรมนุษย์ของเรานั้นมีความพร้อมที่จะออกมาเป็นผู้นำในการพัฒนา มาสร้างเทคโนโลยีมาสร้างผลิตภัณฑ์ เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนตามหัวข้อที่ผมได้รับมอบหมาย ภายใต้เทคโนโลยีปัจจุบันนี้ทุกท่านคงทราบดีว่าเราอยู่ในยุค Fourth Revolution Industrial Revolution ซึ่งก็เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมดิจิทัล สิ่งเหล่านี้ เป็นด้านหนึ่งเป็นภาวะคุกคามต่อมหาลัย เป็น threaten factor ทำให้มหาลัยจะถูก disrupt แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นโอกาสที่เราจะนำเทคโนโลยีเหล่านี้ มาเป็นเครื่องมือในการจัดปฏิรูปการศึกษาของเราให้สามารถ ทำให้บัณฑิตของเรานั้นเป็นคนที่คิดเป็นคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ ไม่ต้องมานั่งฟังอาจารย์บรรยาย แล้วก็จดและจำว่าอาจารย์สอนอะไรต่อไป เพราะความรู้เขาสามารถที่จะค้นหาได้ในหลายรูปแบบ ได้หลายสถานที่ได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้ ของการจัดสัมมนาในคราวนี้ ผมได้เห็นหัวข้อย่อยของวิทยากรหลายท่าน ผมคิดว่าหัวข้อเหล่านั้นเนี่ยก็คือ วิธีการหรือส่วนหนึ่งของคำตอบที่ว่าเราจะทำอย่างไรที่เราจะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยเฉพาะในยุคโควิด ซึ่งเป็นภาวะที่เรามีความจำเป็นเฉพาะหน้า แต่หลังโควิดเหล่านี้ผมคิดว่าวิธีการเหล่านี้ยังเป็นวิธีการที่มีประโยชน์ และจะช่วยทำให้การผลิตบัณฑิตของเราเนี่ยบรรลุเป้าหมาย โดยที่ เราสามารถปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียน ให้ตอบสนองต่อวัตถุประสงค์ก็คือสอนให้คิดมากกว่าสอนความรู้ เพราะเรารู้ความรู้นั้นเปลี่ยนเร็วมาก เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็ว เพราะฉะนั้นนักศึกษาของเราต้องมีการเรียนรู้ ต้องรู้ว่าอนาคต มันจะมีการเปลี่ยนแปลง และต้องมีความพร้อมที่จะเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆ และเทคโนโลยีใหม่ๆในอนาคต เพราะเรากำลังอยู่ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่าการปฏิรูป ประเทศไทยด้วยอุดมศึกษานั้นจึงมีความสำคัญ และหากพวกเราช่วยกัน ประเทศของเราเนี่ยก็จะมีอนาคตเราสามารถที่จะสร้างประเทศไทยให้มีความเจริญก้าวหน้าและมีความยั่งยืนทำให้ประเทศไทยพ้น จากประเทศที่มีรายได้ปานกลางซึ่งเราติดกับดักนี้มาเกิน 20 ปีแล้ว ผมจึงคิดว่า ท่านวิทยากรที่มาในวันนี้คงจะได้มีส่วนในการที่จะแลกเปลี่ยนและก็ให้ความรู้กับและประสบการณ์ให้กับท่านผู้ร่วมสัมมนา ผมคิดว่าใน การบรรยายขั้นแรกนั้นผมอยากจะเสนอประเด็นเป็นหลักกว้างๆไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ